สวัสดี เอฟ ซี กับคลิป สิบบนนะครับอ่าคลิปนี้จะเป็นคลิป สิบบนซึ่งเขาเดินมาที่ แปด งวดนะครับ เพื่อไปเปรียบเทียบกับสูตรอื่นว่าเราควรจะวางตัวไหนไว้หลักสิบหลักหน่วยนะครับนะก็รอดูว่ามันจะชนกับสูตรนี้ไหมก็คือชนแล้วมานะครับ ชนแล้วมาได้ห้า หก เจ็ดอ่าสูตรนี้ไอ้สามตัวนี้เราจะวางไว้ที่ หลักไหนดี แล้วก็จะมีสูตร สอง สูตรชน สิบ หน่วยบนก็คือ หนึ่ง กับ ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเปรียบเทียบนะครับว่าอ่าหนึ่งกับศูนย์ที่เราชนเนี้ยจะไปวางที่ สิบ หรือหน่วยดี ก็มาเทียบกับสูตร สิบบนตัวนี้นะลองดูกำลังเดินที่ แปด งวดนะครับ ล่าสุดก็คือมาที่เลขเก้านะครับ สูตรนี้นะโอเคมาดูกันนะครับ แนวทางการเดินเขาเดิน แปด งวด แต่ผมจะทำให้ดูแค่ ห้า งวดนะครับ ย้อนหลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า งวดย้อนหลังนะครับว่ามันมาตามนี้จริงไหมนะครับ ตัวที่นำเอามาคำนวณก็คือหลักหมื่นแล้วก็หลักพันบวกกัน แล้วก็บวกหนึ่งคงที่นะครับ จะเดินไปหก step นะ ตัวนี้จะได้เลขหกตัว เราก็จะมาเทียบกับสูตรนี้อ่าดูกันเลยนะครับเก้าบวกหกไม่ใช่เก้าบวกเจ็ด <coughs> แป๊บนึงนะ เสียงผมจะหายใจอัดคลิปเลยนะครับเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกนะครับ บวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ดนะก็จะได้เลขหกตัวคือตัวแรกคือเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองจะต้องเดินมาที่หลักสิบบนนะทีนี้ก็มาดูงวดถัดมานะครับรางวัลที่หนึ่งออกสี่แปดหนึ่งหลักสิบคือเลขแปดมีไหมนะครับแปดก็คือตัวนี้นะครับอืมอ่าถัดมานะครับแปดศูนย์สาม สี่แปดหนึ่งนะครับหลักหมื่นศูนย์อ่าพันสามบวกหนึ่งคงที่ศูนย์บวกสามบวกหนึ่งได้สี่นะครับตัวแรกสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็เก้านะครับอ่ะทีนี้ก็มาดูรางวัลที่หนึ่งเขาออกไปที่อะไรนะครับห้าเก้าแปดนะครับห้าเก้าแปดหลักสิบคือเลขเก้านะครับมีไหมสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็มาที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับเลขเก้านะ ถัดมานะครับเก้าสี่สาม ห้าเก้าหก ห้าเก้าแปดนะครับสี่บวกสามบวกหนึ่ง สี่บวกสามเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับ ตัวแรกก็จะได้แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองแล้วก็ สามนะครับแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามหลักสิบบน นะได้เลขอะไรมาก็มาเปรียบเทียบกับสูตรนี้นะครับ อ่ามาดูรางวัลที่หนึ่งเขาออกไปที่เก้าแปดศูนย์ หนึ่งหนึ่งหก หลักสิบคือหนึ่งนะครับหนึ่งมีไหมแปดเก้าศูนย์ หนึ่งสองสามมีตรงนี้นะครับ มาที่หลักสิบนะครับนะ ตัดมานะครับ เก้าแปดศูนย์ หนึ่งหนึ่งหกหมื่นคือแปด พันศูนย์นะครับ แปด บวกหนึ่งได้เก้านะครับ ตัวแรกคือเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้ก็มาดูว่ารางวัลที่หนึ่งเขาออกอะไรสองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์รางวัลที่หนึ่งหลักสิบก็คือเก้านะครับมีไหม เก้าศูนย์หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ตัวที่มาก็คือเลขเก้านะครับ อ่าตัวแรกเลยนะครับ อ่ะมาดูงวดล่าสุดนะครับสองศูนย์ห้าหกเก้าศูนย์หลักสิบต้องมีตัวไหนศูนย์บวกห้าบวกหนึ่ง ห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับ ตัวแรกคือหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับ มาดูรางวัลที่หนึ่งงวดล่าสุดนะครับเขาออกไปที่ห้าเก้าศูนย์ ห้า ห้าสามศูนย์นะครับนี่ผมชอบเขียนผิดทุกคลิปเลยนะครับเนี่ย ตรงเนี้ย <laughs> เออ เลขสามนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ห้าสามศูนย์นะผมชอบเขียนเป็นห้าเก้าศูนย์จริงๆเลย อ่ะใครเห็น อ่ะว่าเขียนผิดหรือเปล่านะก็แก้ให้เป็นเลขสามนะมองเป็นเลขสามนะครับห้าสามศูนย์ ห้าเก้าสามนะครับ อ่ะสามบวกศูนย์ได้สามบวกหนึ่ง ได้สี่นะครับ ตรงนี้จะได้สี่นะครับ ไม่ผิดนะครับเลขสามนะ <laughs> เออผมต้องเขียนผิดทุกคลิปเลยนะดูดิ นะครับอ่ามาดูสามนะครับห้าสามศูนย์ ห้าเก้าสามนะครับตรงนี้ผมชอบ ลงเป็นเลขเก้าทุกทีเลยไม่รู้อะไรนะครับเลขสามผมไม่คุ้นจริงนะคือเขาไม่ค่อยหมายตรงเนี้ย <laughs> ห้าสามศูนย์ ห้าเก้าสามอ่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะครับก็คือหลักสิบบนของรอบนี้นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวไหนจะมาหลักสิบบนนะครับ รอบนี้เวลาซื้อลอตเตอรี่นะครับก็เลือก สิบบน สิบหก มิยอนะครับ <coughs> อ่ะ หกตัว นี้นะครับต้องมาที่หลักสิบบนนะฮะล่าสุด ล่าสุดนะครับเขามาที่เลขอะไรลืมดูเลยนะครับผมลืมบอกเลยนะครับหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับตัวที่มาก็คือเลขเก้าใช่ไหมงวดล่าสุดนั้น เออเนี่ยผมไปแก้อันนี้ก็เลยลืมเลยนะครับ อ่านี่ ก็คือเลขเก้านะครับลืมวงกลมให้นะครับ ห้าเก้าสามเนาะก็ออก ห้าสามศูนย์ ห้าเก้าสามหลักสิบคือเก้านะครับ งวดนี้นะครับก็คือสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าตัวไหนจะมานะครับสำหรับสิบ บนรอบนี้นะ อ่าลงตรงนี้เลยนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับจะเป็นคู่ไหน สี่ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ หรือ เก้า เอ็กซ์ นะครับ สิบบน นะครับหกตัวนี้นะ เมื่อนำมาเทียบนะครับกับสูตรอ่าสองสูตรชนสิบหน่วยบนนะครับสูตรนี้ได้หนึ่งกับศูนย์นะไม่มีนะครับ ไม่มีก็น่าจะจับคู่กับสูตรนี้ได้เลยนะครับกับคู่กันนะ สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ หกหนึ่ง หกศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์นะครับถ้าจะจับคู่นะ จับคู่กับสูตร ที่ได้หนึ่งกับศูนย์นะครับเนี่ย ได้หนึ่งกับศูนย์สูตรนี้ <coughs> ก็จะมีประมาณนี้อ่าแต่ถ้านำมาเปรียบเทียบกับสูตร ชนแล้วมาซึ่งเดินยาวของผมนะครับสูตรชนแล้วมาเดินดี นะครับรอบนี้ชนกันที่ห้า หก เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว มีชนไหม <laughs> ห้า หก เจ็ดนะครับ วางตรงไหนดีถึงจะมองเห็นนะครับ ขอเลื่อนลงมาเหมือนเดิมนะครับ รอบนี้คือห้า หก เจ็ดนะ ชนไหมชน อ่าเพราะฉะนั้นก็น่าจะวางไว้ที่หลักสิบเหมือนที่ผมขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับ ห้า หก เจ็ดนะ ก็ ให้เน้นสิบนะครับรอบนี้ เน้นสิบบน อ่ะอันนี้ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่ก็วาง ห้า หก เจ็ด ไว้ที่หลักสิบนะครับ น่าจะโอน่าจะปังนะครับห้า หก เจ็ด <coughs> ก็จะมีตัวที่ จากหกตัวมาเปรียบเทียบกับสูตรนี้แล้วนะครับห้า หก เจ็ด มันก็จะเหลือสามตัวที่ให้มองนะครับก็คือห้า หก เจ็ดนะครับสี่ แปด เก้าไม่มีนะครับ สี่ แปด เก้าไม่มีชนนะครับไม่มีชนกับสูตร ชนแล้วมานะครับเราต้องยึดสูตรชนแล้วมา เป็นหลักเลยนะครับชนแล้วมาได้ห้า หก เจ็ดอ่าเพราะฉะนั้นผมมองแล้วห้า หก เจ็ดไม่น่าจะหลุด จาก สิบหน่วยบนแน่ๆนะครับวางไว้ที่หลักสิบเลยนะครับตามที่ผมขีดเส้นไว้ตรงนี้นะครับห้า หก เจ็ด ห้า เอ็กซ์ หก เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สามตามนี้เลยนะครับ <laughs> เออจับตามนี้เลยนะครับ เนี่ย ตรงนี้ผมเขียนหนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดดูแล้วน่าจะเป็น ตัวนี้หลักสิบมากกว่านะครับก็ลอง อ่าเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ วางห้า หก เจ็ดไว้หลักสิบนะครับ นะ เออ เนี่ยจากหกชุดเนี่ย ห้า หนึ่ง ห้า สอง เอ้ยไม่ใช่สิห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์นะครับ ตามนี้ นะครับตรงนี้ผมเขียนเป็นอันเนี้ยก็เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เป็นสลับตำแหน่งเอานะครับ เนาะถ้าจะเขียนให้ชัดเจนก็คือ เอ่อตรงนี้ดีกว่า ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์อ่ะ เออนี่แหละ ชุดนี้เลยนะครับ นะ อืมห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ นะส่วนสูตร สูตรสเลเตนะครับถ้าใครจะเทียบกับสูตรสเลเตอีกทีหนึ่งนะก็มันไม่มี มันไม่มีหนึ่งอ่ะรอบนี้นะครับหนึ่งข้อขอให้เป็นตัวรองไปนะครับนะสูตรสเลเตครบสามตัวบนผมไม่มีหนึ่งนะครับก็จะให้เน้นไปที่ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์นะครับสามตัวนี้นะครับรอบนี้สำหรับสิบบน วางไว้ตามหลักนี้เลยห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์น่าจะ เป็นสูตรที่ลงตัวนะครับเพราะว่ามาชนกับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า พอดีนะครับก็สี่ หก เจ็ด แปด เก้าเดินมาที่หลักสิบนะล่าสุดก็คือเก้านะครับหลักสิบ ตามนี้เลยสังเกตว่าเอ่อตำแหน่งเนี่ย จากแปดงวดอะตำแหน่งที่สามนี่จะไม่ค่อยมานะครับก็ลุ้นว่าเขาจะหลุดอีกป่ะเอ้ยเขาจะมาไหม เจ็ด แปด เก้าไอ้ตรงเนี้ยในแปดงวดอะผมไม่มีนะตรงเนี้ยมันไม่มานะเก้า หก ศูนย์ หนึ่ง แปดรอบนี้คือตกที่หกอ่ะ <laughs> ตกที่หกนะก็มองที่เจ็ดที่ห้าไว้ เอออ่าที่เจ็ดที่ห้านะที่หกแต่ถ้าใครชอบก็ จัดได้นะครับกลัวจะมาตกเหมือนกันแหละ รอบนี้รอบที่แล้วเก้าโอ้ยเก้ามาสองงวดเลยนะครับเก้า ก่อนนั้นก็คือหนึ่งนะครับแล้วก็มาเก้าเก้ามาดีจัง <laughs> แปด เมื่อคืนก็เก้านะครับลาวพัฒนา เก้าสาม ทะเบียนบ้านผมอีกแล้วนะครับเก้าสามสามเก้า สี่เก้าสามโอ้โหทำกันได้นะครับ หมดก่อนให้เก้าสามมาเก้าเก้า <laughs> เออมาตามหลัง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ารอบนี้ <laughs> แบ่งมั่งนะเก้า เก้ารอบนี้ผมไม่ชนนะก็ก็ได้ห้า หก เจ็ดนะครับ อ่ะเน้นห้า หก เจ็ด <coughs> ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ลอตเตอรี่จับไปนะครับสามชุด แต่ถ้าชอบหนึ่งก็คือห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่งนะครับ นะโอ้ย ผมทำคลิป ถึง อี พี ที่หกนี่ คือ ผมมองอะไรเริ่มชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับเนี่ยผมมองเห็นตัวเลขแบบชัดแล้วล่ะ <laughs> แต่พยายามหาสูตรที่มัน ที่มันอะไรนะมัน กระทบเลยมันชัดเจนมาฝากนะครับนะก็ถ้า มองตอนนี้ผมเห็น เห็นรางวัลที่หนึ่งลางๆแล้วนะ <laughs> เออเห็นสองตัวบนสามตัวบนลางๆนิดนึงเห็นแล้วล่ะนะ แต่ว่าก็พยายามจัดสูตรที่ อ่ะว่าจะจับหลักไหนเป็นหลักสิบอะไรเป็นหลักหน่วยนะก็ได้สูตรนี้นะลองดูนะครับลองพิจารณาดูว่าสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าจะมาไหมนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าก็เน้นที่ห้า หก เจ็ดนะครับเพราะชนกับสูตรนี้โอเคนะครับเนาะฝากไว้พิจารณานะครับ ดูคลิปจบเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ